เช้านี้ที่หมอชิ
ปิดท้ายวันนี้ค่ะ พาคุณผู้ชมไปที่อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะกับภาพความสนุกสนานค่ะ ในการประกวดแตรวงสายย่อและการแข่งขันกินแห้วมาราธอนนะคะในงานครบรอบ สี่สิบเก้า ปีศาลเจ้าพ่อหลักเมืองค่ะ
การประกวดครั้งนี้นะคะ มีแตรวงกว่า ยี่สิบ วงจากหลายจังหวัดมาร่วมเข้าประกวดค่ะ จะมีการเล่นวงละ สอง เพลง คือเพลงช้ากับเพลงเร็ว ที่เป็นสีสันก็คือเพลงเร็วเนี่ยแหละค่ะ ที่มีนักเต้นทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ออกลีลากันอย่างสนุกสนานเลยนะคะ
ครับการประกวดในครั้งนี้นะฮะเขาบอกว่าทีมผู้ชนะครับได้เงินรางวัล สองหมื่น บาทนะฮะแต่ละทีมก็แข่งขันกันประชันกันสุดฝีมือเลยนะครับวันนี้เราสามคนลาไปก่อนนะครับรายการต่อไปติดตามสนามข่าวเจ็ดสีสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ของเราก็มีงานมากมาย
ครับผมกลัวพูดไม่ไหว
ไม่เป็นไรเรามีมารอ เดี๋ยว
ครับผมผลิตภัณฑ์ตาสิงห์นะครับ
ค่ะ แม่ยกอยู่ไหน เฮ้ยรางวัล
เช้านี้ที่หมอชิต